สี่วันเกิดนี้ เงินสดเต็มบ้านปู่ให้ ปู่ท้าวเวสสุวรรณโณปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาพลิกผันทำให้เจริญรุ่งเรือง ต่อจากนี้ไปสี่วันเกิดนี้จะรับทรัพย์โดยโชคเป็นเศรษฐี ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ขอบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษา ใครดูคลิปนี้อยู่ขอให้ร่ำรวย ปังปังเฮงเฮงต่อจากนี้ไป ดวงชะตาเปิดสมหวังดังใจหมายเงินสดเข้ามาเต็มบ้านสี่วันเกิดนี้ การทำนายดวงนี้เป็นการเสี่ยงทาย ดูเหตุการณ์ว่าวันเกิดไหนมีเกณฑ์อย่างมากเป็นที่สุด คนเกิดวันแรกคนเกิดวันจันทร์ เงินสดจะไหลมาเทมาเต็มบ้านปู่ให้เองแล้ว ให้เองรวยเป็นเศรษฐีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง ให้เองถูกหวยรางวัลที่หนึ่งรับทรัพย์โดยโชค แน่นอนครับท่านอย่าดูถูกดวงชะตาตัวเองเป็นเด็ดขาด ดวงชะตาคนเราไม่มีอะไรแน่นอน อย่าดูถูกว่าเราจะทำไม่ได้ เราจะเป็นอย่างนู้นเราจะเป็นอย่างนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นกับตัวเรา ถ้าเราเสริมพลังบวกเข้าไปนะครับ เชื่อมั่นนะครับ บารมีปู่ ขอปู่ด้วยเถิดปู่เมตตา ขอให้ลูกร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สิ่งดีๆให้บังเกิดแก่ตัวข้าพเจ้า สวดคาถาปู่ ขอบารมีปู่ปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของคนเกิดวันจันทร์นะครับ หมอซันขอดูดวงชะตาของท่านหน่อยสินะครับ ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์เดินทางไกล จะรับทรัพย์รวยโชค เดินทางไกลอาจจะมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือ เพราะบารมีปู่ของปู่ท้าวเวสสุวรรณท่านอยู่ทางทิศเหนือ ท่านอาจจะเดินทางโดยที่ไม่ตั้งใจมาก่อนเลยนะครับ อาจเดินทางไปทิศเหนือแล้วรับทรัพย์รวยโชคไปทางนั้น ดวงชะตาบารมีเพื่อนฝูงปกปักคุ้มครองจะหนุนนำดวงชะตาสำหรับใครบางคน คนเกิดวันจันทร์ เพราะว่าคนเกิดวันจันทร์เป็นดวงชะตาที่มีเสน่ห์ มีโชคลาภเงินทองเกี่ยวกับมิตรสหายบริวาร ไปไหนก็จะมีคนหลงไหลในเสน่ห์ของท่าน คนเกิดวันจันทร์เงินสดจะเต็มบ้าน ปู่ให้โชคแล้ว ท่านที่ตกงานจะมีงานทำ ท่านที่มีงานทำอยู่แล้วจะดียิ่งยิ่งขึ้นไป ดวงชะตาอาจจะมีเกณฑ์เกิดข่าววิวาห์เกิดขึ้นกับคนเกิดวันจันทร์ เตรียมตัวมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นครับ รับพลังบวกไปนะครับ คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารเงินสดจะเต็มบ้าน ปู่จะประทานโชคให้แก่ตัวท่าน ท่านอาจช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่า เป็นกังวลเป็นอย่างมากกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับชะตาชีวิตของท่าน แต่ไม่ต้องกลัว ต่อจากนี้ไป ขอบารมีปู่ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตา ให้ท่านรับทรัพย์รวยโชคเป็นเศรษฐีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง เชื่อขอบารมีปู่เชื่อเธอครับนะครับ ขอบารมีปู่ปกปักคุ้มครองรักษานะครับ สวดคาถาปู่ท้าวเวสสุวรรณ สิ่งไม่ดีถ้าออกไปหมดไปสิ้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ท่านก็จะดวงเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์รวยโชคเป็นเศรษฐีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาอาจจะต้องไปเดินทางไปทางทิศเขาเรียกว่าทิศตะวันออกก็ได้ เดินไปทางทิศตะวันออก ทิศนั้นอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มาหนุนนำดวงชะตานะครับไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วท่านจะสมหวังดังใจหมายขอพรจากเจ้าแม่กวนอิม นะครับกวนอิมเนี้ยปอหอซึ่งเกียรติหักจือเพลงอังสูงให้บ้านอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรือง สิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่านให้ท่านรับพลังบวกรับทรัพย์รวยโชคเป็นเศรษฐี ตัวท่านนั่นแหละ ที่จะช่วยดวงชะตาท่านเองได้ ครับมาดูคนเกิดวันพุธคนเกิดวันพุธปู่จะให้เงินสดเองเต็มบ้านเองใจเย็นๆขอบารมีปู่ปกปักคุ้มครองรักษาสิ่งร้ายๆให้ท่านมาลายหายไปสิ้นท่านอย่าจิตตกกับปัญหาเรื่องเล็กๆน้อยๆบางคนอาจจะมองเป็นเรื่องใหญ่แต่จริงๆแล้วมันเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับขอบารมีปู่ไปกราบไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับไปกราบไหว้ขอพรท่านและห้อยปู่ท่านไว้ที่คอดูซิว่าถ้ามีปู่แล้วตั้งใจทำมาหากินแล้วมันจะยากจนไม่มีทางครับบอกได้เลยเงินสดจะเต็มบ้านปู่ให้เองแล้ว นะครับหาปู่มาบูชานะครับแล้วท่านจะรับทรัพย์รวยโชคนะครับดวงชะตาเรามาเสี่ยงทายกันดูนะครับดวงชะตาท่านมีเกณฑ์นะครับหนุนนำดวงชะตาอาจจะมีบริวาร ที่จะมาปกปักคุ้มครองรักษานะครับท่านอาจจะเจอหุ้นส่วนที่ดี นะครับเจอใครบางคนที่มานะครับหนุนนำดวงชะตาบอกว่ามาลงทุนตรงนี้สินะครับมีเกณฑ์ที่จะต้องลงทุน นะครับอาจจะมาหนุนนำดวงชะตาว่าเออลองหาอาชีพเสริมดูไหม และอาชีพเสริมตรงนี้แหละครับจะมาหนุนนำทำให้ท่านเงินสดเต็มบ้านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองย้ำดวงชะตากันเข้ามาอีกนะครับเปิดไพ่ย้ำดวงชะตากันได้มาอีกนะครับดวงชะตาท่านมีเกณฑ์รับทรัพย์โดยโชคตกตำแหน่งในชะตาที่ดี หนุนนำดวงชะตาเปิดสมหวังดังใจหมายเพศตรงข้ามจะมาหนุนนำนะครับมีข่าววิวาเกิดขึ้น มาดูคนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีเงินสดเต็มบ้าน นะครับอาจจะเป็นการที่จะเดินทางไปต่างประเทศแล้วอยู่ดีๆมีใครบางคนมาแนะนำอะไรบางอย่างเกิดขึ้น จะมีข่าวดีเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ท่านอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับเจอคนที่บุคคลที่เป็นคนมีบุญวาสนาเข้ามาหนุนนำดวงชะตาท่านบางคนบอกว่าแล้วคนไหนล่ะที่มีบุญวาสนาจะมาหนุนนำดวงชะตาข้าพเจ้าได้ ก็ต้องสังเกตกันเอาเองครับ เราดูไม่ออกหรอกครับว่าคนไหนเป็นคนมีบุญวาสนา จะมาวัดกันที่สีผิวเหรอ ไม่ใช่แล้วครับนะครับจะมาวัดกันที่ผิวดำแดง ไม่ใช่แล้วมั้งครับ เราวัดกันที่จิตใจนั่นเองเพราะฉะนั้นท่านจะดูคนที่มีบุญวาสนาดูที่จิตใจ แล้วดวงชะตาท่านจะเปิดรุ่งโรจน์สมหวังดังใจหมายปู่จะให้เงินสดท่านเต็มบ้านรับทรัพย์โดยโชคมีโชคลาภเข้ามาเร็วๆนี้ จะสมหวังดังใจหมายคนเกิดวันพฤหัสบดีแช่มชื่นมีความสุขประสมเร็จนะครับอย่าลืมนะครับกราบไหว้ขอพรจากทีกงฟ้าดิน ขอพรจากฟ้าดินให้หนุนนำดวงชะตาให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จสมหวังดังใจหมาย รับเงินทองตลอดทั้งปี นะครับโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ